วัดโมกมันขันธาราม ตำบลหนองขาว อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี
อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์เมื่อข้าจะดับจิตลง อย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุลามณีเจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระธรรมเจ้า ของพระพุทธองค์ เมื่อข้าจะดับจิตลงอย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุลามณี
ป้าขอเป็นสะพานบุญเดือนสุดท้ายของปี 2563 เพื่อ 1. ถวายเป็นพระราชกุศล แด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวามหาราช 2. ทำบุญให้พ่อทุกท่านเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวา 3. ครบรอบ 88 ปี รัฐธรรมนูญของไทย โดยเชิญชวนร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างพระอุโบสถของวัดสำนักโมกมันขันธาราม ตำบลหนองขาว อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ตำบลหนองขาวตั้งอยู่บนเส้นทางการค้า แนวชายแดน และเส้นทางการเดินทัพในสงครามไทยพม่า เป็นหมู่บ้านที่เกิดจากการรวมตัวของชาวบ้านที่ถูกพม่าตีแตกในปีพ.ศ. 2310 ตำบลหนองขาวตั้งอยู่บนเส้นทางการค้าแนวชายแดน และเส้นทางการเดินทัพในสงครามไทยพม่า เป็นหมู่บ้านที่เกิดจากการรวมตัวของชาวบ้านที่ถูกพม่าตีแตกในปีค.ศ. 2310 ซึ่งหลบหนีจากสงครามไปอยู่ตามป่าเขาและกลับมารวมตัวกันที่หนองน้ำใหญ่ เรียกว่าหนองหญ้าดอกขาว ปัจจุบันอาชีพหลักของชาวตำบลหนองขาว คือการทำนา การทอผ้า และทำไร่ สินค้าโอท็อปคือผ้าขาวม้าร้อยสี ลูกปัดเทวารดี เข็มกลัดนิล ย่ามการบูนเป็นต้น การทำบุญครั้งนี้ ป้าจะรวบรวมเงินบุญทั้งหมด และโอนให้ผู้ประสานงานในวันที่ 9 ธันวาคม 2563 ญาติธรรมท่านใดประสงค์จะร่วมทำบุญท้ายปีเก่า ขอเชิญร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถ ณ วัดโมกมันขันธาราม ตำบลหนองขาว อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี โดยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทย นางสาวมัสริน ธนนราพงศ์เลขบัญชี 526 101 247 3 ภายในวันที่ 8 ธันวา 2563
สำเนียงเสียงพื้นบ้านตำบลน่ารักน่ายนโอ้คนน้องขาว
บอจุดละเซกเลยนะ
มีดอกบัวนะคะจะไหว้ท่านใดก็หยิบไปคนละ1 ดอกหรือ3 ดอกก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการอธิษฐานถึงพญานาคทั้งสี่ทิศนะคะ มีดอกบัวตรงนี้ให้ทุกท่านเนี่ยมาหยิบเอาไปได้เลยนะคะถ้าได้มุมละดอกก็จะดีนะคะ แต่ว่าเตรียมมาจำกัดนะคะใครหยิบก่อนก็จะได้นะคะ ที่ลงเหมือนกับวัดส้มใหญ่นะคะ จะมีเจ้าภาพคู่หน้าคู่หลังนะคะ ก็พรุ่งนี้เขาก็จะทำพิธีเปิด แต่พออธิษฐานเสร็จก็ไปแต่ละคนนะคะ ความสำเร็จต่างๆก็ขอพรจากองค์พญานาค
ครับก็ รอให้คุณโยมจุดธูปจุดเทียนเสร็จนานจะแข็ง เพราะว่าใช้เวลา นานนะครับก็จะทำ พิธีเป็นผู้นำในการ
วิญญาณแม่ทัพเหล่านักรบ ทหารกล้าช้างพลม้า เจ้าพ่อหลักเมืองกาญจนบุรีช้างพลม้า เจ้าพ่อหลักเมืองกาญจนบุรี เจ้าพ่อเหวเจ้าป่า และเจ้าเขา พระชัยทัต เจ้าที่เจ้าทาง ตายายตารวย หรือเจ้าแม่บุญมี เจ้าแม่บุญมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 16 กุมารพญานาคราช และพญานาคทุกๆองค์พญาวานร องค์พระราหู ขอให้ทุกองค์ทุกท่านบายสีพญานาค บายสีนม น้ำชา กาแฟ ให้อิ่มเกษมสำราญ เดินยืนนั่งนอน ขออโหสิกรรมด้วยเทอญ และวันนี้ ข้าพเจ้าและลูกหลานทั้งหลาย กำลังปัจจัย อนุญาต เทคานรอบอุโบสถ งานก่อสร้างทุกขั้นตอน ในขณะนี้และภายภาคหน้า และเมตตาช่วยกระจัดปัดเป่า ผู้ที่ไม่คิดดี ผู้ที่ขัดขวาง
ท่านทั้งหลายอธิษฐาน ได้มีการเลื่อนขั้น อยากขั้นบันได ไปทีละขั้นละขั้นนะครับ เมื่อเราทำการปลูกด้านหลังของเสาในการ ก็คือเท ฐานราก ของต้นเสาพญานาค มีโหสักสามรอ เอา ทางด้านกับทิศเหนือก่อนครับต้นฝั่งนี้ก่อนครับ มาต้นฝั่งนี้ก่อนกัน ยกเลยครับยกเอาไปด้าน ขวามือเลยครับไปด้านขวามือของโยมเลยครับ ไปทีละต้นนะครับแล้วต้นหนึ่ง โยมจองต้นนี้ไว้ ไปเลยครับไปคอยอยู่ที่ต้นหลุมนะครับ ด้านหลังครับอีกสองต้น ถ้าคุณโยมอยากจะยก